เดี๋ยวเอยพาไปกินเลยหนักๆแล้วกันเมื่อกี้เนี่ยไม่อยู่ท้องหรอก
ครับ ยังไงฮะ โอ้โฮ
พาไปชิมนะคะ
ก้อนหินนะฮะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นสายต้มตุ๋นไง
<laughs> อ๋อต้มตุ๋น
เนื้อตุ๋นหมูตุ๋นค่ะใครชอบเมื่อวานพาไปชิมเป็นแบบชามกะละมังไปแล้ว
อืม อา
ไม่จุใจค่ะ วันนี้พาไปแบบหม้อไฟไปเลยค่ะ
จะชวนเข้าแก๊งต้มตุ๋น <chuckles>
เราต้องอยู่ในแกงต้มตุ๋นด้วยกันค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวตุ๋นหม้อไฟนูเดิลแจ็คนะคะ ตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้าพิจิตรพลาซ่า ถนนศรีมาลาอำเภอเมืองพิจิตรค่ะ ร้านนี้ลูกค้าแน่นร้านทุกวัน ใครอยากทานเนี่ยต้องโทรสั่งจองล่วงหน้านะ ไม่งั้นเนี่ยไปถึงแล้วหมดอดทานไม่รู้ด้วยนะจ๊ะ
ครับ
เพราะว่าร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องรสชาติความอร่อย น้ำซุปเนี่ยเข้มข้นถึงใจแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยแล้วก็เมนูขึ้นชื่อของร้านเนี่ยก็มีให้เลือกหลายแบบด้วยกัน
อา อื้อฮือ
มีทั้งหมูตุ๋นหม้อไฟ
ครับ
เนื้อตุ๋นหม้อไฟหมูตุ๋นลวกจิ้มโอ้โห
อา โอ้โฮ
ดูพนักงานเสิร์ฟเป็นทางการมากค่ะ
โอ้โฮ ครับ
มีเนื้อตุ๋นลวกจิ้มด้วย ทั้งหมดเนี่ยเสิร์ฟมาในน้ำซุปร้อนๆหม้อไฟแบบนี้เลย
อื้อฮื อ
ใครได้ทานเนี่ยติดอกติดใจทุกคนนะคะ
น่าจะแบบคล่องคอนะ
โอ้มีเซตบะหมี่ให้ด้วย4แบบแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าสูตรเด็ดอยู่ที่น้ำซุปนะคะ
ครับ
สูตรพิเศษเขาบอกเคี่ยวนานถึง4ชั่วโมง
โอ้โฮ
และทุกชามเนี่ยรสชาติได้มาตรฐานเท่ากัน
ครับ
ไม่อร่อยไม่เสิร์ฟ
อา
ส่วนวัตถุดิบอื่นๆเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้น เช่นกากหมูกรุบกรอบอะไรแบบนี้
โอ้โฮนี่ชอบมากนะครับอืม
ขอเยอะๆขอเป็นจานหลักเลยก็ได้
อย่าขอครับต้องซื้อครับ <chuckles>
<laughs> ส่วนเส้นเนี่ยมี4แบบด้วยกัน
ครับ
เส้นเล็กเส้นหมี่ขาวบะหมี่เหลืองและบะหมี่หยกค่ะ
อื้อฮือ
แต่ถ้าใครชอบทานกับข้าวเขาก็มีบริการเหมือนกันนะ
อาข้าวสวยร้อนๆไป
ใช่แล้วหม้อไฟแบบนี้นะคะอยู่ที่ราคา
ครับ
169 ถึง 179 บาทเท่านั้น แต่ถ้าใครไปคนเดียวหรือว่าคิดว่าทานไม่หมดเนี่ยเขาก็มีเริ่มต้นไปแบบชาม ชามละ 40 บาทเท่านั้นเองค่ะ โดยคุณแจ็คหรือว่าคุณสมชาติขุนเพ่งชมนะคะเล่าว่าตัวเองเนี่ยเป็นศิลปิน เมื่อก่อนเนี่ยก็วาดรูปออกแบบงานอาร์ตอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละ วันหนึ่งเนี่ยอยากกลับมาบ้านเกิด ก็เลยตัดสินใจมาทำก๋วยเตี๋ยวขึ้นจากศิลปินมาทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ เพราะเขามองว่าเป็นอาหารที่ทานง่าย
ครับ อา
เหมาะกับทุกเพศทุกวัย เปิดร้านปุ๊บ โอ้โห ลูกค้าตอบรับดีมาก แวะเวียนกันอุดหนุนประจำเลย เขาบอกรายได้แต่ละวันนะเกือบหมื่นบาทนะจ๊ะ
ครับ โอ้โฮ
5 หลักนะคะ เพราะว่าเป็นร้านยอดฮิตของพิจิตรค่ะ
โอ้โฮ
โอ้ รายได้ขนาดนี้รสชาติจะเด็ดขนาดไหน เอาไปชิมกันได้ค่ะก๋วยเตี๋ยวตุ๋นหม้อไฟนูเดิลแจ็คค่ะ
ครับ
เปิด 10 โมงเช้า 4 โมงครึ่งก็ปิดแล้ว โทรสอบถามโทรจองได้ค่ะ
โอ้โฮ
095 229 1419 ค่ะ
อยากเชิญชวนเข้าแก๊งต้มตุ๋นโอ้โฮ
แหมแล้วรายได้ดีนะ ส่วนใหญ่คนที่เป็นศิลปินพอมาทำอะไรเงี้ยเขาจะจัดเต็มไงโอ
ครับ มี create มีแนวคิดหรือว่ามีไอเดียแปลกๆนะฮะแต่เตือนคุณผู้ชมนิดหนึ่งนะฮะอย่าก้มนานนะฮะเวลาตักฮะเดี๋ยวผมหายฮะโดนไอ้ไฟฮะ
้ ใช่ ค่ะ ทำไมคะ เดี๋ยวหม้อไฟ ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยแล้วกัน
<chuckles> ถอยมาหน่อยฮะโอ้ถอยนี่นึกถึงพี่เมื่อวานเลยนะเออที่กินก๋วยเตี๋ยวแบบ
โอ้ที่โชคดีนะ
ความเผ็ดช่วยชีวิตไง
โอ้